เอาละครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกเส้นทางสู่ความเป็นอมตะกันต่อ ครั้งนี้เราก็สู่บทที่ 4 ผาขัดกระดูก
ค่ะ บทนี้คือการทดสอบสำคัญเลยนะคะ ที่หัวหน้าแผนกเหยี่ยวประกาศ เพื่อคัดเด็กเข้าสำนักเจ็ดแก่นสาร
ใช่ครับ กติกาก็คือต้องปีนผาขัดกระดูกให้ถึงยอดให้ได้ก่อนเที่ยงวัน
ใครทำได้สำเร็จก็จะได้เป็นศิษย์สายในเลย ซึ่งสิทธิพิเศษก็จะเยอะกว่า
แต่ถ้าไปถึงช้ากว่าเที่ยง แต่แบบว่าผลงานยังดูดีอยู่ ก็พอมีลุ้นเป็นศิษย์ไม่สังกัด
ใช่ค่ะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
เส้นทางทดสอบนี้โหดมากนะครับ ต้องผ่านป่าไผ่ก่อน แล้วก็ทางลาดหิน แล้วเข้าถึงตัวหน้าผา
อือหือ
ตอนแรกเนี่ยหานลี่ดูเหมือนจะ ประเมินว่ามันไม่น่ายากเท่าไหร่ ตั้งใจเต็มที่ว่าจะไม่ยอมแพ้เด็กคนอื่น
พอได้รับสัญญาณเด็กๆ ก็วิ่งกรูกันเข้าไปในป่าไผ่เลย มีศิษย์พี่คอยคุมอยู่ข้างหลัง
หานลี่ออกตัวช้าไปนิดนึง แล้วก็มีศิษย์พี่คนนึงจับตาดูเขาอยู่ เป็นคนผอมๆหน้าตาเย็นชาหน่อย
ค่ะ ศิษย์พี่คนนี้จะมีบทบาทกับการตัดสินใจของหานลี่อยู่เหมือนกัน
พอเข้าช่วงป่าไผ่ ทางมันก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ จริงๆอะครับ หานลี่เริ่มเหนื่อยแล้ว ต้องใช้มือดึงต้นไผ่ช่วยส่งตัว
ค่ะ แค่เริ่มต้นก็เหนื่อยหอบแล้ว แล้วจังหวะที่เขาหยุดพักเนี่ยก็หันไปเจอศิษย์พี่คนนั้นพอดี
ใช่ใช่ศิษย์พี่คนนั้นยืนนิ่ง ๆ เลยนะ บนทางลาดชันนั่นแหละ แต่ดูสบายมาก สายตาเขาเรียบเฉย
ซึ่งมันทำให้หานลี่รู้สึก ทั้งกดดันทั้งแอบกลัวนิด ๆ เลยนะ
มันเหมือนเห็นความต่างชั้นชัดเจนเลย แค่ยืนเฉย ๆ เนี่ย
ใช่ค่ะ พลังวัดมันต่างกัน พอพ้นป่าไผ่มาได้ ก็เจอด่านต่อไป
ภูเขาหินครับ ใหญ่แล้วก็ชันมาก อันนี้ปีนยากของจริงเลย
พื้นหินมันร่วนและบางก้อนก็คมมาก มือหานลี่นี่เป็นรอยขีดข่วนเต็มไปหมด
เสื้อผ้าตรงเขาก็ขาด เนื้อเป็นแผล โดนทีก็เจ็บที
แต่ในตอนที่กำลังเจ็บกำลังทรมานนี่แหละค่ะ ภาพลุงสามกับครอบครัวก็แวบเข้ามาในหัว
อ๋อ จริงด้วย คำพูดที่ลุงสามเคยบอก ว่าต้องพยายามให้ถึงที่สุด
ค่ะ มันเหมือนเป็นแรงฮึดให้สู้ต่อไม่ยอมแพ้ง่าย
ซึ่งก็ได้ผลนะ ตอนนั้นอูเหยียนที่ดูโตกว่ามีพื้นฐานวรยุทธ์มาก่อน ก็นำไปไกลแล้ว
ๆ ใช่ อูเหยียนนี่ทิ้งห่างไปเยอะ
แต่ฮาร์ลี่เองก็กัดฟันสู้จนแซงเด็กคนอื่นขึ้นมาได้หลายคนเหมือนกัน
แสดงว่ากำลังใจนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
แล้วในที่สุดพอใกล้เที่ยงฮาร์ลี่ก็มาถึงตีนผาขัดกระดูกจนได้
ผานี้สูงมากนะคะ เป็น100 เมตรเลย แล้วก็มีเชือกผูกปมเป็นสิบสิบเส้นห้อยลงมาจากข้างบน
แต่ที่มันน่าโมโหคือ อูเหยียนถึงยอดไปแล้วไง แล้วยังหันมาหัวเราะเยาะอีก
อืมทำท่าคว่ำนิ้วโป้งใส่ข้างล่างด้วย
โห เจอแบบนี้ฮาร์ลี่โกรธเลย คว้าเชือกได้ก็เริ่มปีนทันที
แต่ ร่างกายมันไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนั้นคือหมดแรงจริง ๆ แค่จะกำเชือกให้แน่นอย่างยากเลย
ปีนขึ้นไปได้แค่ปมแรกเท่านั้นเองครับ แล้วก็ต้องนั่งพัก รู้สึกตัวเบาหวิวเหลืองปุยนุ่น
ค่ะ ขยับนิ้วยังแทบไม่ได้เลยหมดแรงสนิท
พอมองไปรอบๆ เด็กคนอื่นก็สภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ หลายคนก็หมดแรง
บางคนก็เหมือนยอมแพ้ไปแล้ว นั่งหอบอยู่ตรงทางลาดหินนั่นแหละ
จุดนี้แหละครับ ที่หาลี่รู้ตัวแล้วว่า ประเมินพลาดไปจริง ๆ ไม่มีทางถึงยอดทันเวลาแน่
คือรู้แล้วว่าเป้าหมายหลักศิษย์สายในเนี่ย พลาดไปแล้ว
ๆ แต่ถึงจะรู้เขาก็ยังลังเลอยู่ ไม่อยากยอมแพ้ไปเลย
แล้วพอหันไปเห็นสายตาเย็นชาของศิษย์พี่คนนั้นอีกครั้ง
ใช่ มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้น เขาตัดสินใจเลยว่า จะปีนต่อให้ได้ ถึงจะรู้ว่าสายไปแล้วก็ตาม
ค่ะ แม้จะได้ไม่ได้เป็นศิษย์สายในก็ขอพยายามให้ถึงที่สุด
แต่ปัญหาใหญ่สุดท้ายคือร่างกายตัวเองนี่แหละ พอจะออกแรงปีนต่อ แขนขามันไม่ขยับตามแล้ว
ไม่มีแรงเหลือพอจะจับเชือกให้มั่นได้เลย
สุดท้ายก็เลยได้แต่นั่งนิ่ง ๆ หมดแรงอยู่บนปมเชือกแรกนั่นเองครับ
ค่ะ สถานการณ์ตอนจบของบทนี้ก็คือฮาร์ลี่ติดอยู่ตรงนั้น สิ้นเรี่ยวแรง เวลาก็กำลังจะหมด
เผชิญกับความเหนื่อยล้า ความยากลำบากแบบสุด ๆ จริง
การทดสอบนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า มันผลักดันขีดจำกัดของเด็กๆมาก ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
ๆ เนื้อหาก็จบลงตรงที่หานลี่หมดสภาพ แต่ในใจเขาตัดสินใจแล้วว่า จะไม่ยอมแพ้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ แม้จะรู้ว่าพลาดเป้าหมายหลักไปแล้ว คือการเป็นศิษย์สายใน
ซึ่งการตัดสินใจที่จะพยายามต่อไปทั้งที่รู้ว่าคงไม่ได้รับรางวัลสูงสุดแล้วเนี่ย มันก็สะท้อนความมุมานะในตัวเขา
ค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แม้จะไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จก็ตาม การเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ในสถานการณ์แบบนี้ มันก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในเส้นทางของเขาต่อไปนั่นเองค่ะ